นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกนะวันนี้ก็ถูกนักข่าวถาม
ใช่ค่ะ เพราะว่าถึงขนาดมีข่าวว่าโอ้ไปกินข้งกินข้าวด้วยกันพักโรงแรมเดียวกันจริงหรือเปล่า คุณอนุทินยืนยันว่าได้เจอกับทนายตั้มที่ฮ่องกงจริงๆ แต่ว่ามันเป็นภาพเก่าตั้งแต่ปีที่แล้ว แล้วไม่ได้ไปด้วยกันค่ะ คือบังเอิญไปเจอ และมีโอกาสเลี้ยงข้าวแค่นั้นเองค่ะ
นั่นมันปีที่แล้วหลังเลือกตั้ง ผมก็ไปกับทางครอบครัวไปกับทางท่านศักดิ์สยามนะครับ ไปไหว้เจ้าไป พักผ่อนหลังเลือกตั้ง แล้วก็ไปเจอ ท่านทนายตั้มที่โรงแรมปฏิพักโรงแรมเดียวกัน แล้วก็ทักทายกันพอรู้จักกันในระดับหนึ่งนะครับ
ก็คือยืนยันว่าไม่ได้นัดไม่ได้อะไร
ไม่ได้นัดไปเจอโดยบังเอิญ แต่พอเจอตรงนั้นปุ๊บเนี่ย ก็ตอนเย็นก็มีวันหนึ่งไปไปทานข้าว ก็เลยชวน ชวนรัฐมนตรีพึ่งก็ไปด้วยรัฐมนตรีสุภมาศก็ไปแต่เขาไปนั่งกินข้าวกันธรรมดาไม่มีอะไร
อืมพอคนไปหยิบยกเรื่องของหวย
นั่นเนี่ยอันนั้นก็มั่ว วันนั้นผมไปผมไป ผมยังไม่รู้เลยผมจะเป็นรัฐ รัฐบาลหรือเปล่าวันนั้น ตอนนั้น น่าจะประมาณ ปลายเดือนพฤษภาหรือต้นเดือนมิถุนา กำลังเตรียมตัวเป็นฝ่ายค้านแล้วตอนนั้นนะนะเพราะฉะนั้นไม่มีทางที่จะไปคุยตัวผมประวัติก็ไม่เคยมีอะไรเกี่ยวข้องกับเรื่องหวยออนไลน์ แล้วก็ไม่เคยคุมคุม อะไรอะ คุมเรื่องพนันเรื่องหวยแล้ววันนั้นก็ยังไม่ทราบเลยด้วยซ้ำว่า จะมีวาสนามาอยู่กระทรวงมหาดไทยแต่พอเจอตรง
นี่เป็นการตอบคำถามนักข่าววันนี้นะฮะก็ถ้าเกิดจะอ้างว่าไปคุยโดยนัดหมายเพื่อเตรียมการทำอะไรก็ต้องดูตำแหน่งหน้าที่ตอนนั้น
ค่ะ
ยังไม่ได้เป็นมหาดไทยอะไรเลย
อืม
นะไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องดูแลคดงคดีอะไรต่อมีอะไรด้วย
ค่ะ
อันนี้คือคำชี้แจงของรองนายกอนุทิน แล้วก็บอกด้วยว่าเจอกันโดยบังเอิญ
อืม
ไม่ได้นัดหมาย
ค่ะ
แล้วเป็นคนเลี้ยงข้าวด้วย
ใช่
นะเป็นคนเลี้ยงอาหารนายสิทธาด้วยนี่เปิดเผยเองเลยนะ
ใช่ค่ะ
เป็นคนเลี้ยงด้วยนะเพราะว่าได้มีอะไรนะ
เออ
อันนี้คำชี้แจงของคุณอนุทิน